สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งนะครับสำหรับวิเคราะห์มงคลลาวนะครับของช่องทุกวันคือโอกาส ถ้าชอบคลิปของผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปเลขมงคลลาว นะครับ <coughs> เมื่อวานผมบอกวันผิดนะครับแล้วก็เขียนวันผิดไปเขียนไว้ที่สิบสองจริงๆซึ่งมันควรจะต้องเป็น สิบสามเมื่อวานซืนผมเขียนผิดนะก็ <coughs> ฝากขออภัยนะแต่ทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้ว ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนื้อหาข้างในนะครับผมฝากคำย้ำเตือนนิดนึงก่อนนะครับว่าผมไม่มีการแจกสูตรใดๆทั้งสิ้นนะครับในคลิปนี้นะและทุกๆตัวเลขผมคิดขึ้นมาเองด้วยความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังด้วยความบันเทิงนะครับและไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้ โอเคแล้วครับ คราวนี้ เราก็ต้องมาดูในส่วนของผลครั้งที่แล้วครับเมื่อวันที่สิบสามนั่นเองจริงๆแล้วนะ วันที่สิบสามจันทร์ที่สิบสามนะ ผลว่ายังไงเป็นไงบ้างอ่ะมาดูกันนะครับมันจะมีผลนะฮะแล้วผมก็มองในส่วนของเลขดับนะครับแล้วก็เลขเด่นหลักแล้วก็เลขเด่นประกบหรือเลขเด่นรองที่ผมประกบด้วยก็จะมีศูนย์มีหนึ่งมีสองนะจากที่เห็นอยู่ เรามาดูอย่างนี้ครับ ปกติเป็นไงครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์มีอะไรไหมครับ เจ็ดครับแปด เจ็ดถูกไหม ห้า ศูนย์จบปกติไม่ค่อยออกผลเท่าไหร่ นะมาดูฝั่งของเลขมงคลผมก็ไม่ได้จับในส่วนของเลขแปด นะหรือเลขห้าไว้เลยนะซึ่ง เลขดับ นะครับเลขดับศูนย์ แปด เจ็ด ได้อยู่นะ ดับห้าให้อยู่นะอ่ะโอเค ลาวปกติอาจจะยังไม่มีอะไร วือหวาเท่าไหร่นะมีเจ็ดมาเอี่ยวให้เห็นเฉยๆนะ ใครเป็นนักกีฬานักวิ่งก็อาจจะ รับผลกันไป นะครับถัดมาครับมาดูในส่วนของซูเปอร์ นะ ซูเปอร์ห้า สี่ แปดเลขดับหลักร้อยครับหลักร้อยที่เสียไปนะส่วนหลักหน่วยกับหลักสิบผ่านอยู่นะ ถัดมามาในส่วนของเลขมงคลนะครับมงคลเด่นเป็นไงครับห้า สี่ แปด สาม ห้า มีสามมีสี่นะ มีสามมีสี่ให้เห็นเลยทั้งบนและล่างนะผมมาให้เห็นเลย ถัดมาดูส่วนของเลขประกบนะผมไม่ได้ประกบแปดอย่างที่บอกนะครับแล้วก็ไม่ได้มองเลขห้าไว้เลยเพราะว่าผมมองเลขห้าในส่วนของเลขดับไปแล้วนะครับก็เลยมองว่าอาจจะไม่มีห้าให้มาเอี่ยวนะก็สำหรับผมมองว่าลาวมงคลรอบนี้ติดวิ่งติดกีทาซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ติดในเรื่องของเด่นตรงนะไม่เป็นไรเราไปดูคลิปหรือวิดีโอต่อไปในส่วนที่ผมกำลังจะวิเคราะห์ต่อให้นะครับผู้ที่ติดตามนะครับถ้าชื่นชอบนะครับหรือเพิ่งเข้ามาดูนะครับเลขมงคลลาวนะครับแล้วอยากจะนำไปใช้ให้เกิดผลผมขอให้เฮงๆปังๆนะแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามแต่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์มาให้ด้วยครับผมมันคือกำลังใจของผมครับไม่มีอะไรมากที่ขอขอกันเหมือนกับทุกๆช่องทุกๆคนทุกๆยูทูบเบอร์นะครับไม่สวยอืมนะผมมองเลขดับหรือเลขเน่าคือเลขเก้าครับผมโดดมาเก้าเลยนะเออผมโดดมาเลขเก้าเลยอืมเอาสินะส่วนเลขมงคลเด่นมงคลเด่นผมให้ดังนี้ครับสามครับสี่ครับห้าครับและแปดครับเด่นๆสวยๆกันไปเลยนะผลปกติกับอะไรครับซูเปอร์อ่ะเรามาดูส่วนของเลขจับคู่ครับผมมองเลขจับคู่เด่นๆไว้ดังนี้ครับสาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์และแปด ศูนย์ครับถัดมาครับสาม หนึ่งครับสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่งและแปด หนึ่งครับสุดท้ายครับสาม สองครับสี่ สอง ห้า สองและแปด สองครับทำไมพื้นที่มันเอียงอย่างนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ นะแคปไว้ด้วยแคปได้เลยผมไม่หวงนะครับ เอาไปบอกต่อก็ได้ไม่เกี่ยงนะ สำหรับนี่ครับวิเคราะห์เลขมงคล ฮานอยเอ้ยเลขมงคลลาว sorry ครับขอโทษทีประจำวันที่สิบห้าครับเดือนหกครับพุธนี้ครับ เป็นไปตามนี้ครับผมอยากให้ทุกคนเกิดปาฏิหาริย์เกิด โอกาสเกิดดวงเกิดทุกอย่างให้กับตัวเองนะครับขอให้เฮงๆปังๆและ คนดูทุกคนกลับมาหาผมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ